สวัสดีครับ ก็หายไปหลายวันนะครับ เนื่องจากว่า ทางช่องก็ ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ มันเหมือนมีสิ่งอื่นมาแทรกแซงในช่อง ก็จะกู้คืน วันนี้กลับมาถึงบ้านก็อัดอั้นตันใจ ก็เลยต้อง ออกอากาศกันหน่อยนะครับ มากินข้าวกินข้าวกับแก้ว กับเนี่ย ของพักเสียน ขอบคุณนะครับสำหรับสองแรงใจที่เข้ามาดู ช่องผมถูกแฮ็กถูกแฮ็กยังไง มาฟังกันครับ หนึ่งล้านดวงใจเข้ามาฟังกันแล้วครับ ก็อาจจะเสียมารยาทนิดนึงนะครับแต่ผมร้อนใจครับ เนื่องจากว่า หลายคนอาจจะเจอเหตุการณ์แบบผม เข้าไปในช่องไม่ได้ ทั้งที่เป็นช่องของเรา ทำไม ลูกค้า ผู้สนับสนุนผมแค่ สองพัน คนทำไมต้องมาแฮกผมนะ ไปแฮกคนอื่นโน้นที่สี่แสนห้าแสนโน้น อีเมล ทุก ว่า ให้ทำยังไงอาจจะถูกแฮกได้ ซึ่ง สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ก็รหัสมันอยู่ที่ผมเครื่องอยู่ที่ผมแล้วทำไมผมต้องกลัวด้วย แต่มันไม่ใช่ครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะถูกแฮ็ก คุณที่ดูอยู่ณวันนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกแฮ็กครับ การแฮ็กเขาแฮ็กไปเพื่ออะไรเขาอาจจะมีหลายประโยชน์ ที่เขาจะมาแฮ็กเรานะครับ แฮ็กไปเพื่อที่จะ เอาไปขายก็ได้อยู่ ไม่รู้ ถนนราคามันก็ แต่ผมว่า มันก็คงมีความหมายอยู่แหละไม่งั้นเขาจะแฮ็กทำไม กว่าจะแฮ็กได้ กว่าจะเข้า password เราได้ กว่าจะ ผ่านอีเมลเราได้ กว่าจะรู้เบอร์โทรศัพท์เราได้ ก็ <coughs> ยังไงผมต้อง มาเก็บกับข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน เหมือนคนหายไปกับตาเลยครับ ก็อยากจะเล่าให้ ทุกๆท่านที่ ทำช่อง YouTube ฟังกันนะครับ ผมโดนได้ยังไง ผมก็ไม่แน่ใจแต่ Gmail ก็แจ้งผมมา ว่า ในเวลา ที่ตรงกับประเทศไทยก็คือบ่ายสองโมงเนี่ย เวลาของประเทศไทยก็คือ ตีสองหรือประเทศอื่นก็ประมาณสามสองสามทุ่ม ผมได้ทำการรีเซ็ตรหัส ผ่าน ซึ่งนั่นเท่ากับว่า มีผมอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งไม่ใช่เวลาประเทศไทย นั่นคือผมโดนเขาแล้ว ผมไม่รู้ว่า ผมโดนเนื่องจากว่า ผมเข้าไปใน ช่องของ ฝั่งอาหรับหรือว่าฝั่งไหนนะ แต่ภาษาที่ใช้อะ ไม่ใช่ภาษา ผมแค่อยากเตือนให้ ทุกคนรู้ว่า หาก เราต้องค่าเราต้องเราต้องตั้งค่า อีเมล ให้ซับซ้อนขึ้น เราควรจะทำนะครับ เพราะว่าสแปม หรือว่าแฮกเกอร์ ถ้าเขาเข้ามาในช่องของเราได้เขาแฮกเอาช่องเราไปได้ เกิน หนึ่งพัน คน และก็ เกิน สี่พัน ชั่วโมงสามารถมีรายได้ คุณควรจะปกป้อง สิทธิของคุณครับ ที่ผมโดนเพราะอะไร เพราะว่าผมไม่ใส่ใจ ผมคิดง่ายๆว่า โทรศัพท์อยู่ที่ตัวผม เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ตัวผม Gmail มีผมรู้คนเดียว แต่ไม่ใช่หรอกครับ บางครั้งบางทีอ่ะ คุณอาจจะเผลอไปใช้ที่ทำงานก็ได้ ใช้ที่ทำงานใช้ยังไง คุณใช้คอมที่ออฟฟิศ ก็มีคน ก็อาจจะมีหลายคนที่เขาใช้ไม่ใช่คุณคนเดียว ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นน่ะ ถูกเขาวางลิงก์แฮกเกอร์ไว้แล้ว เราไม่รู้หรอกครับ พอคุณเปิดใช้งานก็ ก็แชร์สู่คนที่เขาวางลิงก์ให้คุณแล้ว คือแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ที่เมืองไทยก็มีเยอะครับ บางคนเขาวางลิงก์เอาไว้ที่กล้องวงจรปิด บางคนวางลิงก์เอาไว้ที่ คอมพิวเตอร์ในออฟฟิศ บางคนก็วางลิงก์เอาไว้ใน พื้นที่ สำหรับโน้ตบุ๊กที่คุณเข้าไปกดไลค์ หรือเปิดขึ้นมา แล้วมันก็จะทำงานที่พื้นหลังของ คอมพิวเตอร์หลังจากคุณเปิดขึ้นมา